กดดันนะ นะครับแล้วก็ถ้าเรามีปัญหาชีวิตมีปัญหากับสามีภรรยาคู่รัก ผมว่านะต้องเข้าวัดเข้าวาบ้างแต่ก็เลือกวัดนะวัดไหนตู้บริจาคเยอะอย่าเข้าไปเลย แสดงว่าไม่ได้เน้นเน้นธรรมะเน้นเงิน ก็ไปวัดที่ เขาให้ความรู้ให้ธรรมะ อย่างเช่นพุทธทาสภิกขุอย่างผมเนี่ยนับถือดูคำสอน นะครับอย่ายึดมั่นถือมั่นความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใคร นะครับนะอย่าติดยึดกับอะไรต่างๆเช่นมีแฟนก็คิดว่าต้องมีแฟนต่อไป นะแต่ถ้าคิดแบบผมก็คือว่าอะไรวันนี้แฟนเราวันหน้าแฟนเขาอืมเมียเราถ้าอยู่ในบ้านก็เมียเราพอเดินออกจากประตูบ้านก็เมียเขาถ้าคิดแบบผมได้ในชีวิตมันมีความสุข นะครับนะนะครับผัวเราอยู่ในบ้านก็ผัวเราเพราะเดินออกจากประตูก็ผัวเขาถ้าคิดอย่างนี้ได้ชีวิตมีความสุข ลาภยศสรรเสริญ นะนะครับวันนี้เป็นข้าราชการวันนี้โดนไล่ออกจากราชการ ก็เท่านั้นนะดูอย่างดูพี่โจ๊กเนี่ย เป็นถึงพลตำรวจเอกรองผบตรสุดท้ายโดนให้ออกจากราชการ ใครจะไปคิดนะคนอย่างพี่โจ๊ก นะหล่อก็หล่อรวยก็รวยขวัญใจประชาชนขวัญใจแม่ยก เอฟ ซี เป็นล้าน แต่สุดท้ายโดนให้ออกจากราชการชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน มันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าคิดแบบพี่เดนะชีวิตเราจะมีความสุขเหมือนพี่เดนะใครจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอก นะความสุขอยู่ที่ใจ ท่านอดีตนายกทักษิณมีเงินเป็นแสนล้านตอนนี้ยังไปอยู่ในคุกอ่ะ ถ้าทำใจไม่ได้นี่เป็นไงโอ้โหต้องทำร้ายตัวเองอ่ะ ท่านดูท่านอดีตนายกทักษิณน่ะ นะเป็นนายกขวัญใจประชาชนตั้งแต่ปีสี่สี่คะแนนถล่มทลายพรรคไทยรักไทย โอ้โหพรรคประชาโอ้โหถล่มทลาย ต้องไปอยู่ในคุก ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราติดคุกเนี่ยมันจะนั่งทบทวนอ๋อ จริงๆแล้วชีวิตคนเราไม่มีอะไรเลยนึกถึงคำสอนของพุทธทาสภิกขุพี่น้องว่ายังไงล่ะพี่เดพูดถูกไหม อ่า นะครับอืม เข้าใจไหมครับ นะ ดูว่าท่านอดีตนายกทักษิณนี่ต้องติดคุก แพทองธารชินวัตรนะครับมีเงินเป็นหมื่นล้าน มาเป็นนายกก็โดนปลดครับโดนปลดออกจากตำแหน่งเศรษฐามีเป็นพันล้านเป็นนายกก็โดน นะ หลุดจากตำแหน่งเพราะอะไรมันไม่มีอะไรแน่นอนตำแหน่งตำแหน่ง มันเป็นแค่หัวโขน นะครับเหมือนตัวผมเนี่ย อ่าตัวผมเนี่ยอ่ะบางวันคนก็รักบางคนคนก็เกลียด ผมไปออกทีวีไปอะไรไปนั่งรายการต่างๆเช่นไปออก พี พี ที วี ไปช่องนั้นช่องนี้มีคนบอกเอ้า อ่าเชิญไอเดมาแล้วกูเปลี่ยนช่องดูเห็นนะคนเกลียดเราก็ยังมีมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราจะไปห้ามก็ไม่ได้หรอก เลือกไอเดอ่าอ่าเชิญไอเดมาแล้วกูไปดูกูเปลี่ยนช่องนะแต่ปรากฏว่าผมก็ให้ลูกน้องคอยจับตาดูสิว่าไอคนนี้เปลี่ยนช่องไม่เปลี่ยนหรอกครับมันอยากจะรู้ว่าไอเดพูดว่าอะไร นะครับนะชีวิตเราเนี่ยเราจะไปห้ามปากคนอื่นได้คนเกลียดผมเนี่ยมี คนในวงการเดียวกันเนี่ยวิชาชีพเดียวกันนักกฎหมายเกลียดผมนะ ผมไปเจอที่โรงอาหารศาลอาญาศาลแพ่งผมถามว่า น้องน้องทำไมเกลียดพี่เหลือเกินด่าพี่ตลอดโพสต์แซะพี่ตลอดเราเคยมีสาเหตุโกรธเคืองมาตั้งแต่ชาติไหนเราไม่ได้รู้จักกันเลยแต่โพสต์ด่าผมทุกวันเราก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรเกลียดเราอะแซะเราทุกวันทั้งๆที่เราก็ไม่เคยพูดถึงเขา แปลก เราก็ไม่รู้นะ ผมก็มาถามจิตแพทย์เพื่อนที่เป็นจิตแพทย์เขาบอกว่าพี่เดครับ คนพวกนี้เป็นมีคนเป็นมีปมด้อยเขาไม่รู้จักเราแต่มาเกลียดเราเออแปลกเนี่ย ผู้พิพากษายังเคยบอกเลยเอ้าจำเลยเคยรู้จักโจทก์ไหมไม่เคยเอ้าแล้วไปด่าเขาทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีๆผมก็ไปว่าเขาเอ้า คนไม่เคยรู้จักกันเลยนะ มันแปลกนะ เยอะแยะนะมีเพจนักกฎหมายรุ่นน้องๆเนี่ยก็มีนะวันโพสต์ด่าผมทุกวัน นะครับ โพสต์ด่าผมทุกวันเลยเป็นเพจนักกฎหมายรุ่นน้องๆในในโซเชียลด่าผมทุกวันผมผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ ผมก็ไม่เคยไปดูนะแต่ลูกน้องก็แคปมาบอกนี่อ่ะด่าอาจารย์อีกแล้ว ด่าเจ้านายอีกแล้วเราก็งงถามว่าเรารู้จักกันไหมยังไม่รู้เลยเจ้าของเพจเป็นใครบางทีเราก็ไม่รู้แต่ด่าเราทุกวันแบบนี้ก็มีนะ นะครับจิตแพทย์ก็บอกว่าเออคนพวกนี้ก็คือพูดง่ายหนึ่ง อิจฉาริษยาเราสู้เราไม่ได้ดังสู้เราไม่ได้ ก็ใช้วิธีการใส่ร้ายเหยียบย่ำ นะครับ เพื่อให้เขาดูดีก็มีนะแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยโกรธใครทางตอตอก็มีบางคน นั่งด่าผมทุกวันเลยจะไปร้องเรียนมันญาติบ้างจะไปอะไรบ้างทุกวันเลยดูตอตอมีคน ความเห็นทางการเมืองไม่ชอบพรรคส้มก็ด่าผม แล้วก็ด่าสส พรรคส้มว่าหนีทหารด่าไปด่ามาโดนฟ้องไปเห็นก็บอกจะโดนถึงสิบกว่าคดี โดนไปหลายคดีแล้วมีคดีโดนจำคุกไปแล้วสองเดือนไอ้นี่ก็ด่าผมทุกวันเลย นะ ลูกน้องก็บอกว่าอ่ะ ไอ้คนนี้ด่าอาจารย์อีกแล้ว เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะ แปลกไหม ด่าผมทุกวันเลย นะครับเดี๋ยวจะไปร้องเรียนสภาทนายบ้างอะไรต่างๆตามสบายนะครับท่านทำอะไรมีความสุขทำไปด่าผมทุกวันเลยด่าพรรคส้มไปด่าสสว่าหนีทหารทำไปทำมาปรากฏว่าเป็นความเท็จก็ต้องออกมาขอโทษเขา ออกขอโทษแล้วยังไม่พอยังด่าอีก นะจะไปร้องเรียนผู้พิพากษาบ้างอะไรบ้างสุดท้ายโดนจำคุกไป ไปสองเดือนศาลไม่รอการลงโทษเพราะเคยติดคุกมาก่อนคดียาเสพติดเราไม่รู้ใครไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นะครับนะผู้ชายหรือผู้หญิงผมไม่บอกพี่น้องก็ดูเนี่ยผมยกตัวอย่างแปลกนะไม่เคยรู้จักผมนะแต่มาด่าผมทุกวันเลยแปลกไหม แปลกเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคดีเก่าๆก็มีก็ออกจากคุกมาพอเคยติดคุกมายังไม่พ้นโทษไม่เกินห้าปีพอมาทำผิดอีกศาลจะรอการลงโทษก็ไม่ได้ก็ต้องจำคุกไปสองเดือนไปและคดีอื่นๆเดี๋ยวก็ตามมาก็รอนับโทษต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ก็แปลกนะมันเหมือนป่วยอะนะแล้วบางคนการศึกษาก็สูงนะจบสูงเลยนะครับแต่วันๆแทนที่จะพูดอะไรที่มันสร้างสรรค์สังคมได้ประโยชน์ด่าชาวบ้านครับเราไม่ชอบพรรคส้มด่าเขาทุกวันครับคนนั้นหนีทหารคนนี้หนีทหารคนนี้ล้มเจ้าล้มอะไรต่างสักพักก็หมายศาลไป แล้วเป็นสิบสิบคดีแล้วไปไหวนะแปลกนะคนเรานะเราเราก็ไม่รู้รู้อะไรว่า คนแบบนี้ในสังคมไม่รู้จักเราแต่ด่าเราทุกวันวันนี้ก็มีนะครับเข้าใจนะอ่านะครับอ่านะครับนะแล้วบางคนบอกอ่าอาจารย์ทำไมไม่ฟ้องฟ้องไปแล้วเขามีตังค์จ่ายไหมเขาก็ไม่มีเรายังไม่รู้เลยคนที่มานั่งด่าเราเนี่ยเขามีอาชีพไหมถ้าเขามีอาชีพเขาเป็นครูบาอาจารย์มีการศึกษาเขาก็ต้องไปทำมาหากินจะมานั่งด่าชาวบ้านทำไมมันทำให้เสียลุกเนี่ยบางคนบอกเสียลุก <laughs> นะเนี่ยเนี่ยบางคนบอกเสียลุกนะถ้าเกิดเขาเป็นครูบาอาจารย์การศึกษาสูงเขาน่าจะไปสอนหนังสือไปทำมาหากินนะเขาคงจะไม่มีเวลามานั่งไลฟ์ TikTok ด่าชาวบ้านไอ้พวกนี้แสดงว่าอะไรไม่มีอาชีพถ้ามีอาชีพไม่มีเราก็ต้องทำมาหากินอย่างผมเนี่ยเช้ามานั่งไลฟ์สดให้ความรู้เพราะผมผมเป็นเจ้าของสำนักงานผมเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องไปเดินทางไปนั่นไปนี่อะไรไม่ต้องเพราะว่าอะไรผมเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรผมก็บางคนถามว่าพี่เดไม่มีงานทำนะนะครับนี่แหละงานไลฟ์สดเนี่ยคืองานของผมละงานเผยแพร่ความรู้นะให้ความรู้เตือนภัยนะครับให้ข้อคิดให้อะไรต่างให้กำลังใจโดยเฉพาะคนแก่ๆเหมือนผมเพราะว่าผมแก่แล้วถ้าผมไม่มานั่งไลฟ์สดจะให้ผมนั่งอะไรคุยกับแมวกับหมาหรือไงผมก็ต้องไปงานผมแก่แล้วผมก็ต้องมานั่งคุยกับ เอฟ ซี ผมคนแก่ๆเท่าๆเยอะแยะคนมาดูผมก็สี่สิบอัพส่วนใหญ่นะครับเนี่ยบางคนบอกเขาเกิดมาเพื่อความทุกข์วันๆนั่งด่าชาวบ้านผมไปเข้าวัดนะน้องลูกหมีนะทนายกุ้งนะครับน้องกิฟนางแบบนะครับนะเขาพาไปวัดแถวแถวปทุมธานีอะไรนะพระท่านบอกคนที่ด่าเรามีแต่ความทุกข์ใจเขาหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์แก้แค้นอยากจะไปร้องเรียนเราบ้างอยากจะฟ้องเราบ้างพูดถึงเราในทางลบหน้าตาก็เป็นไงแย่นะครับหลวงพ่อบอกผมบอกอ่าอ่าคุณเดชานะคนที่ด่าเรามีแต่ความทุกข์นะครับยิ่งยิ่งมีความเจ็บแค้นก็ทุกข์มากคิดจะแค่แค้นก็ทุกข์ใหญ่เราไม่มีความทุกข์นะอืม อืมทองแท้ ไม่กลัวไฟลนอ๋อกิติพงษ์นะ นะครับทองแท้ไม่ลอกไม่กลัวไฟลนไม่ว่าจะเอาอะไรมาก็ เอ่อไม่ไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับติดตามสถานการณ์ ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างทหารไทยกับเขมร แล้วก็เป็นเรื่องของผู้นำไทยกับผู้นำกัมพูชาไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน ชาวบ้านคนไทยกับคนเขมรเนี่ยเขาไม่ได้เกลียดกันหรอกเราไม่ต้องไปเกลียดคนเขมรไม่ต้องไปเกลียดคนไทยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ประชาชนสองประเทศเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน มีแต่ผู้นำประเทศ นะสมเด็จฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไอ้สองพ่อลูกเนี่ยมันมันต้องการ เอ่อทำสงคราม เพราะว่าอะไรปัญหาภายในประเทศมันแก้ไขอะไรไม่ได้มันก็เลยเบี่ยงเบนทะเลาะกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยก็ไปเล่นงานไอ้พวกสแกมเมอร์มันมันก็ไม่มีรายได้มันจะเจ๊งหมดแล้ว นะครับไอ้ฮุนมาเน็ตกับไอ้ฮุนเซนสองพ่อลูกเนี่ย มันก็เลยทำสงครามอยู่ก็ตั้งนานมาจะเป็นร้อยปีแล้วไทยเขมรติดกันเนี่ย ไม่เคยมีเรื่องมีราวแต่ตอนนี้ปรากฏว่าอะไรเราไปทุบหม้อข้าวเขาไปตัดเน็ตตัดไฟ นะไปยึดทรัพย์ไอ้พวกสแกมเมอร์ ไอ้พวกนี้ก็คือทุนเทาที่สนับสนุน รัฐบาลฮุนเซน นะไปแตะมันนะมันก็เลยไปไปทุบหม้อข้าวมันก็เลยยิงใหญ่เลยทางปืนหยงปืนใหญ่ไม่ได้เห็นแก่ประเทศชาติประเทศไทยเราไปบุกรุกอะไรประเทศมัน ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้มันก็เหมือนเดิมผสมภาษาก็เหมือนเดิมมันไม่มีเรื่องมีราวอยู่ดีๆมันก็เป็นไงยิงเข้ามา เพราะอะไร เพราะเราไปละไปทุบหม้อข้าวมันไปเล่นงานไอ้พวก ไอ้ไอ้ทุนเทาสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มัน นะไปปิดพรมแดนมันมันก็เลยทำมาหากินเรื่องทุนเทา ทำเรื่องผิดกฎหมายไม่ได้มันก็เลยโกรธเราก็แค่นั้นแหละด่านเดินก็ไม่เปิดมันก็เลยยิงใหญ่ไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อชาวเขมร เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารจะได้รู้ว่าไอ้ไอ้ผู้นำเขมรนี่มันไม่ได้ ไม่ได้ทำเพื่อชาวเขมร คนเขมรไม่มีจะกินอยู่แล้วสิ่งที่มันต้องคิดคืออะไรปากท้องเหมือนประเทศเราเนี่ย อีกประมาณสิบวันเนี่ยผมเชื่อว่า นะครับทหารไทยก็ถล่มเอาไข่ไปใส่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 เต็มที่แล้วตอนนี้ต้องเร่งวางไข่ เอาไข่ไปโยนตรงนั้นโยนตรงนี้อะไรเนี่ย อ่า นะครับเออ อืม นะครับเออนะฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็เร่ง เร่งเร่งเอาไข่วางวางไข่วางไข่วางไข่เดี๋ยวจะจบแล้วแหล่งข่าวที่ผมได้มาไม่น่าเกินสิบวันก็เลิกแล้ว พอหลังจากนั้นก็เริ่มการเจรจาเพราะฉะนั้น นะครับก็ต้องเริ่มเจรจาเพราะอะไร เพราะในเมื่อทำสงครามกันเอาไข่วางกันเรียบร้อยเละเทะสะพงสะพาน ขุมกำลังขถงทหารก็เรียบร้อยสิ้นสภาพแล้วเดี๋ยวก็เจรจาจบแล้วไม่มีอะไรหรอก นะครับไม่มีหลังจากนั้นเนี่ยนะช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยประมาณกุมภาสิ่งที่เราต้องจะใช้ในการหาเสียงไม่ใช่ไม่ใช่การประกาศสงคราม ไม่ใช่ยึดบ้านฮุนเซนนะครับไม่ใช่นะ นะครับไม่ใช่ยึดบ้านฮุนเซนนะถึงตอนนั้นเขาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจดูผลสำรวจวันนี้ประชาชนอยากให้อะไรอยากได้นายกที่มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง มันไม่มีจะกินอยู่แล้ว นะครับเนี่ยเดี๋ยวปัญหาเนี่ยชายแดนก็จบแล้วไม่น่าเกินสิบวันนะครับเพราะยิ่งรบทุกวันก็เสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวก็จบแล้ว ทหารก็ถล่มนะเอาไข่ไปวาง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  สะพานก็พัง ทหารเขมรก็ไปหมดแล้วขึ้นสวรรค์ไปหมดแล้ว นะครับนะครับฐานทัพอะไรต่างๆอ่า นะครับอืม มันก็จบแล้วจบพอหลังจากนั้นก็เจรจา นะครับเจรจาตอนนี้ก็เหลือแต่เรื่องปากท้องเศรษฐกิจตอนนี้ตอนนี้เขาไม่เลือกใครเป็นนายกไม่ว่าทั้งแท้งทั้งหนูเขาทั้งอภิสิทธิ์ คนไทยไม่เอาเลย วันนี้ผลสำรวจคือเกือบครึ่งประเทศสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เอาใครเลยเพราะเขามองว่าไอ้สามคนเนี่ยยังไม่เห็นแสดงฝีมืออะไรเลยที่ว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้แหละครับ โพลวันนี้ออกมาเนี่ยก็คือต้องการผู้นำที่มาแก้ปัญหาปากท้องเอามือล้วงกระเป๋าไปเจอแต่เงิน นะจับที่คอเจอสร้อยนี่ตอนนี้เป็นไงสร้อยไม่มีแล้วจำนำหมดแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยดูไม่มี นะลงข้างล่างไป จะพาลูกไปกินข้าวอ้าวรถไปไหนเอายึดไปแล้ว นะครับอ่าหรือเดินทางกลับบ้านมาเอาปรากฏเจ้าพนักงานมายึดบ้านไปแล้วไม่มีบ้านอยู่ ชีวิตมันต้องมีปัจจัยสี่ชีวิต ชีวิตมันต้องมีปัจจัยสี่ มานั่งด่าชาวบ้านมานั่งโม้โกหกไปแบบนั้นแบบนี้โหนชายแดนโหนนั่นโหนนี่เดี๋ยวนี้มัน คนไทยไม่เลือกทาซานมาเป็นนายกแล้วไอ้พวกโหนทั้งหลายน่ะ บางคนก็ให้สัมภาษณ์ทุกวันเลยอืม นะครับ เรื่องชายแดนเนี่ยโอ้โหนะดูกระแสไปทางไหนกูทิ่มอย่างนั้นเลย นะบางคนไปใหญ่ครับ นะโอ้โหเป็นนักการเมืองเนี่ยประกาศเลยประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศไปเลยนะครับให้ทหารบริหารประเทศ นะบุกไปถล่มถึงพนมเปญเลยจะได้จบจับตัวฮุนเซนมาตัดหัวอะไรโอ้โหไปกันใหญ่แล้วดูหนังจีนหนัง Netflix เยอะไปจะบ้าหรือเปล่ามันทำได้เลยครับ เราจะไปถล่มพนมเปญได้ยังไงล่ะแค่เรายิงแค่ อ่าริมริมรั้วโดนประสงค์ประสานเล็กน้อยแล้วโอ้โหเขมรก็ไปร้องเรียนไปทั่วโลกแล้วแล้วเราไปบุกบุกไปถึงพนมเปญไปจับอ่าฮุนเซนมาตัดหัวได้ยังไงมันจะบ้ากันใหญ่แล้วมันดูลิเกเยอะ บางคนก็ติดตามข่าวสารไม่แบบดูด้านเดียว เราต้องฟังให้มันครบทุกด้านมันเป็นไปไม่ได้จะบุกไปถึงพนมเปญได้ไงเขายิงกันแค่ชายแดนเราไปยึดเมืองหลวงก็เลยจะบ้าหรือเปล่าขออนุญาตนำคำพูดของพี่นัทหรือผู้กองธรรมนัส นะครับแกบอกว่าจะบ้าหรือเปล่าจะมากล่าวหาว่าผมทำธุรกิจสีเทา ผู้กองธรรมนัสแกพูดเสมอว่าผมเป็นคนผมทำธุรกิจสีขาว ไม่เคยคุมบ่อนคุมซ่องไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับเเราต้องเชื่อผู้กองธรรมนัส นะครับถ้าพูดแบบนี้แกไม่ฟ้องแกไม่พาไปพาไปกินข้าวเย็นที่พะเยาไม่พาไปสุไหงโกลกหรอกเพราะเราต้องมีศิลปะในการวิจารณ์ผู้กองธรรมนัส ผู้กองธรรมนัสเป็นคนดีคนหล่อตังก็เยอะเมียก็สวย นะอย่างเงี้ยแกไม่ว่าอะไร นะรายได้ก็ดีก็เป็นเศรษฐีอ่านะธุรกิจเยอะเงินแกใสสะอาดขาวเลยนะครับ นะนะครับถ้าแบบนี้แกไม่ว่าอะไร นะครับใครจะไปกล่าวหาแกเกี่ยวกับสแกมมงสแกมเมอร์บอกจะบ้าหรือเปล่านะเห็นนะ นะเราวิจารณ์แบบนี้ไปไงแกไม่แจ้งความหรอก เออนะครับผู้กองธรรมนัสเนี่ยอายุน้อยกว่าผมนะผมรุ่นพี่ผมหกสิบสามนะครับผู้กองธรรมนัสน่าจะสักหกสิบ เคยเจอแกเป็นคนแบบอะไรนะอ่าเพื่อนฝูงแกรักเพื่อนฝูงอันนี้จริงนะตรงไปตรงมาใครพรรคพวกแกแกดูแลหมด ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ไปให้แกดูแลพรรคเพื่อไทยก็ไปทั้งพ่อทั้งลูกชูวิทย์กุยกับน้องการก็ไปอ่ะ อยู่ไม่อยู่กับใครไม่อบอุ่นใจอยู่กับพี่นัท คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับเนี่ยอยู่กับพี่นัทกล้าทำเพราะแกกล้า แกกล้าดูแลทุกคนที่แกอ่านะครับอยู่ในสังกัดแก นะครับไม่ต้องห่วงแกยกหูอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นนะอยู่กับพี่นัทก็คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะแกดูแลทุกคน เมียก็สวยนะเราพูดแบบนี้แกไม่พาไปแจ้งความที่พะเยาหรอกเมียก็สวยจริงๆนะ นะครับเมียผู้กองธรรมนัสกับเมียพี่หนูนี่มันสวยไม่แพ้กันนะ นะแต่ความอะไรอะไร อะไรเขาเรียกอะไร การแสดงออกนี่เมียพี่หนูนี่จะแสดงออกเยอะหน่อยนะ ฝากร้านกาแฟด้วยนะคะ <laughs> น่นี่เมียพี่หนูต้องแนวนี้ฝากร้านกาแฟของจ๋าด้วยนะจ๊ะ นะครับแกจะฝากร้านกาแฟด้วย ส่วนเมีย พี่นัทนี่แกก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นแกแสดงบทบาทแต่แกก็เดินตามสามีสุดหล่อของแก พี่นัทนี่แกรู้สึกว่า แกมีอดีตภรรยาหลายท่านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแกพูดเองนะ นะครับแล้วก็มีลูกหลายคนนะครับแกเป็นคนรักครอบครัว แต่อาจจะมีหลายครอบครัวหน่อยนะครับเพราะว่าความหล่อ ความหล่อของพี่นัท นะครับจะเป็นคนหล่อและตังเยอะมีอำนาจด้วยใครๆก็อยากจะเข้าใกล้คนรูปหล่อ ถ้าพูดแบบนี้นะแกไม่พาไปกินข้าวที่พะเยา นะครับนะนะฮะ นะครับทั้งรวยทั้งหล่อพี่นัทน่ะ นะครับอืมนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเมื่อเช้าไปดูเอ๊ะด้านในเขามาบอกว่ามีรัฐมนตรีอยู่คนหนึ่งใครเขาบอกเดินเก็บเศษสตังค์แถวรัชดาเก็บค่าคุ้มครองผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ นะครับนี่คนละเรื่องเลยนะเออนะพี่ดนัย นะครับผมดูเขาเห็นก็มีในโซเชียลบอกมีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรียังไปเกินเดินเก็บเหรียญบาทอยู่อืมใครวะ แถวแถวรัชดา แถวแถวรัชดาก็จะมีพวกอะไรสถานบันเทิงมีคนจีนเยอะเพราะบ้านผมก็อยู่อยู่รัชดาบ้านผมอยู่หน้าศาลอาญาเลยซอยรัชดาสามสิบหก นะครับผมมีบ้านมีคอนโดที่นั่น ใจกลางเมืองเลยแต่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปตอนช่วงหลังๆงานเยอะก็ส่วนใหญ่อยู่แถวรามอินทรา ก็นอนแถวรามอินทราแถวซาวารีเวิลด์ ดนัยแกบอกมีรัฐมนตรีอยู่คนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีแล้วนะตำแหน่งใหญ่โตยังเดินเก็บเหรียญอยู่เลยเก็บค่าคุ้มครองพวกผับบาร์บ่อนอะไรต่างๆเหล่านั้น นะครับไม่รู้ไปเก็บแข่งกับเจ้าหน้าที่แถวๆนั้นหรือเปล่า นะครับสมัยนี้เนี่ยคนที่เก็บสวยเก็บอะไรพวกสถานบันเทิงเนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังมีอะไร ผู้มากบารมี นะครับนะผู้มากบารมีก็มีไม่กี่คนหรอกในวงการเขารู้กันหมดอะถามพี่ดนัยก็รู้ดีเพราะแกเป็นคนเปิดประเด็น นะครับพอเปิดประเด็นเสร็จแล้วก็จะให้ลูกน้องโทรมาฝากพี่เดย์ได้พรุ่งนี้เข้ารายการแต่เช้าหน่อยวิจารณ์ใครครับโอ้โหเอ่ยชื่อแต่ละคนนี่แม่งคดีมาทั้งนั้นเลย ศัตรูมาเบอร์ใหญ่ๆก็เลยให้ให้ผมมาวิพากษ์วิจารณ์พี่ดนัยเลยแกแกแกบอก ถ้าประเทศประเทศนี้ถ้าพี่เดย์ไม่กล้าวิจารณ์ก็ไม่มีใครแล้วไม่รู้ผมจะติดต่อใคร ผมก็เบื่อในการที่จะสร้างศัตรูหาแต่บาทาทุกวันก็คงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่เอาแบบเอาพักเอาพวกเอาพ้องดีกว่าสบายๆคุยใสๆนะนั่งกินข้าวก็ไม่ต้องระวังหลังพวกจะมาตีหัวหรือเปล่าดีกว่า นะเขาบอกมีคนไปเก็บแถวรัชดามันก็ส่วนใหญ่ก็อะไรเป็นผับคนจีนไม่มีใบอนุญาตเปิดเกินเวลาค้ายาเสพติด นะครับอ่ามั่วสุม ซึ่งปกติแล้วแถวแถวรัชดาเนี่ยมีเจ้าที่เก็บอยู่แล้ว นะครับผมก็รู้ว่าใครไปเก็บอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ขอแบ่งนะแต่ผมไม่เกี่ยวกับเขาเราก็รู้ว่ามีขาประจำเก็บอยู่เพราะมันใกล้ๆบ้านผมเขาเก็บประจำมันมีทั้งทุนเทาอะไรเทาไอ้ผับบาร์อะไรต่างๆนะสถานบริการแล้วก็มีเก็บไปเนี่ยเก็บไปบ่อนซ่องอะไรมันมีอยู่แล้วแถวนั้นอ่ะ แต่ก็มีเจ้าที่เก็บอยู่มันหลายหน่วยสมัยนี้เวลาถ้าเราจะทำธุรกิจอย่างแถวรัชดาแถวสุขุมวิทเนี่ย เออมันหลายหน่วย นะหน่วยนี้ดูแลอาชญากรรมท้องที่อันนี้หน่วยงานกลางอันนี้ดูแลเด็กและเยาวชน